สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็จะนำท่านนะครับที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะได้นำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษา และซ่อมแซมรถจักรยานยนต์ด้วยตัวของท่านเองนะครับ มารับชมนะครับสภาพของชุดคลัตช์ รถจักรยานยนต์ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เวฟคาบูตัวแรกหรือเวฟหัวเถิกนะครับ ถ้าได้ติดตามรับชมคลิปของครูมาอย่างต่อเนื่อง ไอเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคันนี้ก็คือคันที่ครูเนี่ย ได้ทำการเปลี่ยนฝาสูบเสื้อลูกแหวนวาล์วแล้วก็โซ่ราวลิ้นและประเก็นต่างๆไป นะครับ ซึ่งวันที่ครูรื้อชิ้นส่วนเขาออกมาเนี่ยนะครับครูก็ได้บอกเขาไปแล้วว่าก้านสูบเนี่ยมันหลวม นะครับก้านสูบมันหลวมแจ้งไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีท่านหนึ่งที่เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเวลาชิ้นส่วนรถลูกค้ามีปัญหาทำไมไม่บอกลูกค้าลูกค้าจะได้เปลี่ยนไปเลย คือแจ้งไปแล้วนะครับแต่เขาไม่รับฟัง นะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนอีกชิ้นหนึ่งไปเอาฝาสูบมาให้หน่อยนะครับ ถ้าใครที่ติดตามชมอยู่จะเห็นนะครับครูก็ได้ทำให้ดูว่า อ่าระหว่างกระเดื่องกดวาล์วเก่าสลักกระเดื่องกับฝาสูบเก่าเนี่ย ครูได้ใส่เข้าไปแล้วครูขยับให้ดูเลยนะครับปรากฏว่าระยะคอนของกระเดื่องกดวาล์วเนี่ย มันคอนหรือระยะรุนมันเยอะมันดังแคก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 ดังมากเลย อ่าเดี๋ยวรอพี่ปุ้ยมาเป็นตากล้อง นะครับ สักครู่หนึ่ง
ได้ไหมจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ อ่าหยิบหยิบหยิบกล้องมาเลยครับหยิบกล้องมาเลยฮะ ดูด้วยว่ามันย้อนแสงมันเห็นผมหรือเปล่าหรือเห็นชิ้นส่วนไหมเนี่ย
เห็นจ้ะ เห็นจ้ะ
เขาเห็นไหม
เห็นอยู่จ้ะ
อ่า อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวท่านใดสงสัยหรือคาใจนะว่าครูดุไหมตอบได้เลยนะครับว่าดุนะครับนะ อ่าครูก็ได้ทำให้ดูนะครับว่าระหว่างฝาอันเก่ากับไอตัวสลักกระเดื่องแล้วก็กระเดื่องอันเก่าเนี่ย พอประกอบไปเนี่ยแล้วครูขยับคอนเนี่ย มันคอนเยอะกว่านี้มากเลยแล้วมันก็ดังแคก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 ได้ยินเสียงชัดเจนเลยในคลิปที่ครูทำไป แล้วครูก็เอากระเดื่องกับสลักอันเก่ามาใส่เข้าไปในฝาสูบอันใหม่ คือยังไงมันก็ต้องมีระยะคลอน แต่มันคลอนน้อยกว่าของเดิมเนี่ยมากเลย นะคลอนน้อยกว่าของเดิมเยอะเลยแต่ไม่ได้ถึงกับเงียบ คือยังไงก็ยังคลอนก็ยังมีเสียงเพราะว่าเราไม่ได้เปลี่ยนตัวกระเดื่องและเปลี่ยนตัวสลักกระเดื่อง แต่ยังไงเนี่ยคือเสียงเนี่ยเงียบและเบาลงกว่าเดิม นะทางเจ้าของเนี่ยก็เป็นวิตกกังวลว่าทำไมมันยังมีเสียงดังอยู่ ก็คือเราไม่ได้เปลี่ยนนะครับตัวกระเดื่องกับสลัก ถ้าจะให้ส่วนบนตรงนี้เงียบกิ๊บเลยเหมือนมาใหม่ๆเลยต้องจัดกระเดื่องอีกสองตัว สลักกระเดื่องอีกสองตัว แล้วตัวเนี้ยลูกปืนแคมทั้งตัวนอกตัวในก็คอน นะฮะ เพราะฉะนั้นมันเปลี่ยนอะไรแค่อะไรครับแค่ฝาสูบแล้วก็แค่วาล์วไอดีไอเสีย ส่วนอันอื่นเนี่ยยังเป็นชิ้นส่วนที่มาจากรถของเดิม นะครับ แต่ก็ได้แจ้งแล้วนะครับแต่ณวันนั้นคือยังไม่เปลี่ยนอ่าหลังนั้นเราไม่ว่ากันครับนะผมไม่ว่ากัน ก้านสูบก็หลวม นะก้านสูบก็หลวม แล้ววันส่งงานหรือในคลิปครูก็บอกอยู่เหมือนกันว่า ถ้าเวลาเอารถมาให้ครูเนี่ยทำเครื่องยนต์ส่วนบนเนี่ย นะครับ ตอนที่ก่อนครูจะส่งงานครูจะติดเครื่อง แล้วเช็คให้ดูว่ามีน้ำมันเครื่องเนี่ยมันวิ่งขึ้นไปเลี้ยงชิ้นส่วนที่ฝาสูบได้ แต่หลังจากนั้นถ้านำไปใช้เนี่ยเครื่องยนต์พังหรือมีปัญหาเนี่ยครูไม่สามารถรับผิดชอบต่อได้ พอพูดแบบนี้หลายคนอาจจะบอกว่าอ้าวพูดแบบนี้ก็ปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ปฏิเสธความรับผิดชอบครับแต่พูดจากความเป็นจริง เป็นจริงยังไงครับครูเพราะครูไม่รู้ว่าไอ้ตะแกรงกรองน้ำมันเครื่องของคุณเนี่ยตะแกรงกรองหยาบเนี่ย มันตันหรือมันไม่ตัน โดยเฉพาะรถที่ไปทำมาจากข้างนอกแล้ว เอ อาร์ อะไรก็ทากาวหรือทาปะเก็นเหลวมาแบบเยิ้มๆอ่ะ แล้วครูจะรู้ได้ไงว่าตะแกรงมันตันหรือมันไม่ตัน แต่ณวันที่ครูส่งงานให้เราอ่ะคือน้ำมันเครื่องมันขึ้น น้ำมันเครื่องเปลี่ยนใหม่ แล้วครูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ตะแกรงกรองน้ำมันเครื่องเนี่ยมันจะขาดเป็นอย่างนี้หรือเปล่า เพราะถ้ามันขาดอย่างนี้มันก็กรองสิ่งสกปรกไม่ได้ นะ เจ้าของรถคันนี้เกิดความไม่สบายใจหลายๆอย่าง รถคันนี้มันเกินสิบปีแล้วก็วิ่งคิวแล้วก็เป็นรถที่ใช้สตาร์ทเท้าอย่างเดียว ไอ้ฟันเฟืองของระบบสตาร์ทมันก็ต้องสึกหรอ ซึ่งครูก็อธิบายบอกเป็นขั้นตอนไปหมดแล้วนะครับแต่ไม่สบายใจอ่ะเอารถกลับมาให้ครูรื้อใหม่ พอรื้อมาปุ๊บเครื่องยนต์ส่วนบนเนี่ยครูทำเนี่ยคือสมบูรณ์นะยกเว้นกระเดื่องสลักกระเดื่องกับลูกปืนแคมนอกนั้นคือสมบูรณ์ ไม่มีปัญหาวันนี้ให้พี่ปุ้ยกับพี่นพดลรื้อมายังไม่มีริ้วรอยอะไรเป็นปกติ แต่พอเมื่อวานครูรื้อฝั่งนี้ออกมาฝั่งคลัตช์เพราะว่าเขาจะให้ผ่าเครื่องผ่าเครื่องเลย นะเขาเรียกว่าทำแล้วเสียค่าแรงซ้ำเสียค่าแรงซ้อน ครูได้ตังค์หลายรอบก็ดีนะแต่เจ้าของก็เสียตังค์หลายรอบเพราะว่าไม่ยอมเจ็บและจบในครั้งเดียว พอครูเป็นคนถ่ายน้ำมันเครื่องเองปุ๊บครูก้มลงไปครูบอกว่าใต้เนี่ย ทำไมตรงรูน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันมันเยิ้มๆอย่าเข้าใจผิดว่าครูขันน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องเขาไม่แน่นหรือปีนเกลียวนะไม่ใช่ครับ แข้งตัวเนี้ยเกลียวมันลูดมาแล้ว แล้วก็มีการเชื่อมแข้งมา เพราะฉะนั้นพอเวลาเชื่อมแข้งหรือตาบเกลียวหรือดายเกลียวแล้วเดี๋ยวเราจะเรียก เห็นไหมครับ ไอคนที่ตาบเกลียวหรือดายเกลียวเนี่ยก็ทำดอกตาบทำตะแกรงตัวนี้ทะลุไป นั้นวันที่ครูเปิดข้างคลัตช์เจ้าของก็มานั่งดูอยู่นะอันนี้ไม่ได้มาทำของเขาพัง เขาก็ไม่รู้นะเจ้าของรถแต่ว่าตอนครูรื้อมาเขานั่งดูอยู่ พอตะแกรงตัวนี้มันขาดสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันกรองสิ่งสกปรกได้ไม่เต็มร้อยเหมือนเดิม สิ่งที่จะตามมาก็คือ นะครับ สิ่งสกปรกต่างๆก็จะไหลไปตามน้ำมันเครื่องเดี๋ยวดูนะนี่นะนี่นี่ฝ่ามือครู เดี๋ยวครูจะเอานิ้วนี้เช็ดผ้าให้สะอาด นิ้วครูสะอาดแล้วนะฝ่ามือครูสะอาดแล้วนะ อันนี้คือส่วนหนึ่งนะเพราะก่อนหน้านี้ครูแคะเอาไปให้เจ้าของเขาดูไปแล้วครับ เนี่ยคือเศษผงโลหะเศษดินเศษโคลน ก็มันกรองไม่ได้ นะ น้ำมันเครื่องจะถูกดูดผ่านตะแกรงกรองตัวนี้ แล้วไปที่ตัวปั๊มน้ำมันเครื่องตัวนี้ เดี๋ยวมีหลายช็อตเลยครับคราวนี้นี่ปั๊มน้ำมันเครื่อง ปั๊มน้ำมันเครื่องก็จะดูดน้ำมันเครื่องไป เสร็จแล้วน้ำมันเครื่องเนี่ยมันจะไปสองทางหลักๆก่อน หนึ่งคือส่งไปเลี้ยงชิ้นส่วนบนฝาสูบ สองมันจะส่งผ่านนี่ครับฝาตัวเนี้ย แข็งเนี่ยแล้วเข้าไปที่ฝาครอบ เข้ามาที่ฝาครอบตัวนี้ เนี่ยนะแล้วเดี๋ยวน้ำมันจากฝาครอบคลัตช์ตัวเนี้ยมันจะส่งน้ำมันเครื่องเข้าไปที่เพลาข้อเหวี่ยงตรงนี้ แล้วน้ำมันเนี่ยก็จะเข้าไปหล่อเลี้ยงลูกปืนที่ก้านสูบด้านใหญ่ สิ่งที่เจอก็คือในรถ Honda Wave เนี่ย มันจะมีไอ้ท่อนี้อยู่ เนี่ยไอ้ท่อเนี้ย อ่า พี่ปุ้ยเป็นคนถอดตรงนี้ออกมาตรงเนี้ยมีเศษปะเกนเหลวหรือเศษกาวเนี่ย อุดจนไอ้รูเนี่ยมันตัน เพราะฉะนั้นเมื่อท่อหรือรูน้ำมันตรงนี้มันตัน ก็หมายความว่าปริมาณน้ำมันเครื่องที่จะส่งเข้าไปที่ปลายข้อเหวี่ยงด้านขวา แล้วเอาน้ำมันไปฉีดเลี้ยงที่ลูกปืน อ่าก้านสูบด้านใหญ่ปริมาณน้ำมันก็จะน้อยลง หรือไม่มีน้ำมันไปเลี้ยงเลย แล้วมันก็จะส่งผลให้ก้านสูบของเราเนี่ยสึกหรอคลอนแล้วมีเสียงดัง แล้วมันจะสอดคล้องกับที่ครูบอกอะครับว่า พอเราทำเครื่องยนต์ส่วนบนเนี่ยแรงแรงอัดแรงระเบิดดี แรงกระแทกลงไปบนหัวลูกสูบมันก็จะแรง แรงกระแทกบนหัวลูกสูบก็จะส่งแรงต่อไปที่ก้านสูบ แล้วปลายก้านสูบของคุณเนี่ยมันสึกหรอ เพราะมันไม่มีน้ำมันเครื่องไปหล่อลื่นมันก็ดังสิครับ โอเคนะเพราะนั้นเดี๋ยวตอนเอาก้านไปอัดเนี่ยเดี๋ยวครูจะเอาสลักมาให้ดูว่าเป็นรอยเยอะแค่ไหนอย่างไร เสร็จแล้วดูต่อไปนะดูนะครับนี่ การลุนของข้อเหวี่ยง เห็นไหมได้ยินเสียงหรือเปล่าครูไม่แน่ใจนะ
ได้ยินเดี๋ยว ไม่เงี้ย โอ้โห
จะให้มันเงียบได้ยังไงครับแรงระเบิดจากข้างบนน่ะเครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับแต่ข้างล่างชิ้นส่วนมันหลวมนะครับจะให้มันเงียบอ่ะบอกได้เลยว่า impossible เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าจะด่ากันจะว่ากันอันนี้ต้องเถียงเลยขึ้นโรงขึ้นศาลก็ยอมครับ ศาลท่านก็คงจะรับฟังอ่ะก็คุณทำข้างบนสมบูรณ์แรงอัดแรงระเบิดดี แต่ข้างล่างคุณมันหลวม เวลามันทำงานมันก็ต้องเกิดเสียงดังมากกว่าปกติ จะให้มันเงียบได้ยังไงก็ข้างล่างมันดังมันคอนอยู่อย่างนี้ เข้าใจแล้วนะครับไปอีกเปาะหนึ่ง ทีนี้ครูก็รื้อต่อไป นะครับ ตรงนี้นะ ท่านดูนะนี่ไอแหวนพับล็อก มีกี่เขี้ยวเนี่ยเดี๋ยวครูนับก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมีเจ็ดเขี้ยว แต่เนี่ย มันเหลือแค่เขี้ยวเดียวก็ไม่เปลี่ยนให้ นะพับมาเขี้ยวเดียวไม่ว่ากันครับยังดียังใส่คืนกลับมาให้ สิ่งสกปรกนะกองน้ำมันเครื่องแบบแรงเหวี่ยงหรือกองโรเตอร์ ให้ดูต่อไปนะครับ ครูก็อธิบายเขาไปว่า ไอตัวคลัตช์แรงเหวี่ยงเนี่ยเวลาใช้งานเนี่ยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง ครูอย่างนี้นะมันจะมีลูกยางกลมๆสามลูก แล้วก็จะมีคลัตช์แรงเหวี่ยงอย่างเงี้ยสามก้อน เสร็จแล้วก็จะมีสปริงเนี่ยดึงสามตัว ตอนที่เราไม่ได้ติดเครื่องหรืออยู่ในรอบเดินเบา สปริงเนี่ยมันก็จะดึงคลัตช์สามก้อนหุบมาอย่างนี้ เสร็จแล้วพอเราติดเครื่องแล้วเราเร่งเครื่องมีแรงเหวี่ยงพอ คลัตช์มันก็จะทาง ทางออก พอผ่อนคันเร่งสปริงมันก็จะดึงกลับ บิดคันเร่งทางออกผ่อนคันเร่งกลับ ใช้งานเป็นนานๆเข้าลูกยางคลัตช์สามก้อนเนี่ยมันก็จะทรุดมันก็จะแตกก็ทำให้เกิดเสียงดังได้ ใช้งานไปนานๆเข้าไอเสาคลัตช์เนี่ยมันก็จะสึกจนแหว่ง เสาเนี่ยจะเล็กลง ส่วนไอรูคลัตช์ตัวเนี้ยก็จะสึกแล้วรูจะใหญ่ขึ้น ผลก็คือมันก็คอนครับมันก็มีเสียง คือเรื่องปกติตามอายุการใช้งานก็ไม่ได้เปลี่ยนนี่ครับ นะ แล้วครูก็บอกเขาต่อไปเมื่อแม่นเหมือนจับวางเลยครับ ครูก็บอกว่าบางคันเนี่ย ใช้ไปเนี่ยไอเสาสามเสาเนี่ยมันจะคอน มันจะคอน นะพอมันคอนปุ๊บตามหลักการก็คือเปลี่ยนไอจานนี้ใหม่ ถามพี่ปุ้ยถามพี่นพดลได้ถ้ากล้ามาถามนะครับครูบอกเลยว่าบางร้านไม่ได้เปลี่ยนแต่ใช้วิธีตอกย้ำลงไปแล้วครูก็หงายให้เขาดูครับเนี่ยครับรอยพระแฮมเมอร์ครับเนี่ยตอกมาเนี่ยครับเนี่ย เอาค้อนตอกย้ำมา ก็แสดงว่าเป็นอย่างที่ครูบอกไอ้เสาสามเสาเนี่ยมันคงคอนด้วยแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยน ช่างก็ใช้วิธีเอาค้อนตีย้ำมาให้ มันก็แน่นครับมันก็แน่น นะแต่อย่าลืมว่าเสาแน่นก็จริงนะแต่สามเสาเนี่ยสึกไหมครับ มันสึกนะมันงอกขึ้นมาเองไม่ได้ ต้องเปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็มีเรื่องของเสียง โอเคนะอ่ะดูต่อไป นะ อันนี้ คือชามคลัตช์แรงเหวี่ยง แต่ภาษาช่างบ้านๆจะเรียกถ้วยไอติมเรียก เจ ดี Clutch เดิมๆจากโรงงาน เขาไม่มีแหวนตัวนี้นะครับ ไม่มีนะ ไม่มี มันจะเป็นแค่ลิ่มหรือสลักหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะเป็นเฟืองขับปั๊มน้ำมันเครื่องอย่างนี้ นี่ใส่ลิ่มไปก่อนหรือสลักแล้วเป็นเฟือง แล้วถึงจะใส่ไอ้ถ้วยไอติมหรือ เจ ดี คัทที่พวกคุณเรียกกันไปเข้าไปอย่างนี้ แต่ปรากฏว่าคันนี้ พอถอดออกมาปุ๊บ อันนี้คือชามของเทียมนี่คือรอย นะผ่านการย้ำมาแล้วครับนี่ไม่ใช่ของแท้นี่มีย้ำมา อันนี้ไม่ว่ากันครับไม่ว่ากันแต่ โดนเจียมาแล้วครับ โดนเจีย แล้วเจียตรงเนี้ยไม่ใช่เจียโดยการใช้เครื่องกลึงไปปาดหรือไป milling นะครับ เป็นงาน handmade คือเอามือเนี่ยจับถ้วยไอติมเนี่ยแล้วไปเจียกับหินเจีย ปรากฏว่าช่างที่ทำเนี่ยคงจะเจียไปด้วยความเพลิดเพลิน มันดีไฟแลบ ปรากฏว่าพอเจียเยอะเกินไปปรากฏว่าพอใส่เข้าไป ใส่คลัตช์สามก้อนขันน็อตสิ่งที่ตามมาก็คือไอตัวถ้วยไอติมเนี่ยมันชักเข้าชักออกมันดังได้ นี่ครูทำสมมุติให้ดูนะมันก็มีเสียงครับมันเด้งเข้าเด้งออกได้มันรุนเกินระยะมันดังช่างก็เก่งครับนี่ครับหาแหวนบางๆใส่มาให้แผ่นหนึ่ง นะเขาใส่มาอย่างนี้นะครับ นะถึงบอกว่าครูทำงานแค่ตรงนี้แต่งานตรงอื่นครูไม่ได้ทำ ไม่รู้หรอกว่าช่างเนี่ยเขาทำห่อหมกอะไรมาบ้าง เนี่ยฮะวันลื้อออกมาครับนี่เขาแหวนตัวนี้ครับมาใส่ไว้ข้างหลังนี่อีกตัวหนึ่งครับนี่อย่างนี้ครับ อ่าเจ้าของเขารู้แล้วครับเพราะเขานั่งดูครูลื้ออยู่แต่อันเนี้ยเอามาทำเป็นคลิปเพื่อเป็นความรู้ ถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับคนที่จะเอารถไปซ่อมตามร้านนะครับอาจจะเจอแบบนี้ อ่ะดูต่อไป เนี่ยท่านเห็นไหมครับ เศษสิ่งสกปรกจากในห้องกรองแรงเหวี่ยงเนี่ยครับกรองโรเตอร์เนี่ยเห็นไหมฮะ เพราะว่าสาเหตุมาจากตะแกรงกรองน้ำมันเครื่องขาดแล้วไม่ได้รับการเปลี่ยนเนี่ยเนี่ยเนี่ย ออกมาเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยดูที่มือครูเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยลูกปืนปลายก้านสูบหรือไอ้ก้านสูบด้านด้านล่างด้านใหญ่ไม่เหลือแล้วครับ อ่ะดูต่อไป หลังจากนั้นนะครับ ครู ก็มาถอดคลัตช์ชุดที่สอง อันเนี้ยเวลาครูสอนนักเรียนเนี่ยครูจะเรียกว่าคลัตช์แรงเหวี่ยงหรือคลัตช์ชุดที่หนึ่ง ชามก็สึก ตรงนี้ก็โดนเจีย พอมาดูคลัตช์ชุดที่สอง ทั้งขยับเดินหน้าถอยหลังสวนทางกันนี่ดูนะดูนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวครูจับตัวเฟืองนะแล้วครูขยับตัวชามเห็นไหมฮะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวครูจะขยับตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยเป็นซ้ายกับขวาดูนะ คือทั้งสองทางครับหลวมและลุนหมดเลย จะไม่ให้มันจะให้มันเงียบได้ยังไงอะครับ อ่าดูนะดูที่เขาย้ำมานะครับนี่ เวอะเลยเห็นไหมครับ เนี่ยดูรอยตีรอยย้ำมานะ ดู ชัดเจนนะ อ่าวันอาทิตย์อย่าลืมไปเลือกตั้งนะนะช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับอ่านี่นะชัดเจนนะ พอรื้อต่อไปอีกปุ๊บ แผ่นแรก แผ่นเหล็กแผ่นแผ่นเหล็กแผ่นแรกเอาคมลง แผ่นเหล็กแผ่นที่สองกับแผ่นที่สามพวกเอาคมขึ้น นะครับ คือถ้าไม่รู้อะไรเลยจำไม่ได้ นะถ้าจะเอาคมลงเอาคมลงให้หมด ถ้าจะเอาคมขึ้นเอาคมขึ้นให้หมด แต่ถ้ารู้ว่าไอ้ยี่ห้อเนี้ยรุ่นเนี้ยเดิมๆจากโรงงานเนี่ยเขาเอาด้านไหนขึ้นเอาด้านไหนลงคือทำให้มันถูกไปเลยจบไม่ต้องคิดมาก นะครับ มีคนเข้ามาคอมเมนต์ถามครูว่าครูครับถ้าผมไม่หมุนเครื่องตามทิศทางการหมุนของเครื่อง ผมจะหมุนเครื่องย้อนแล้วผมตั้งวาล์วมันจะเป็นอะไรไหมครับ อ่าครูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าตั้งแต่เรียนมาเนี่ยครูบาอาจารย์เขาสอนมาว่า ถ้าเองไม่อยากมีปัญหาอยากทำงานเที่ยวเดียวจบคืออันไหนมันถูกก็ทำให้มันถูกแล้วจบงาน แล้วก็เอาเวลาที่เหลือเนี่ยไปทำงานให้มันเกิดประโยชน์กับชีวิต นะ ครูบาอาจารย์หมอพยาบาลสอนนะว่าสูบบุหรี่เป็นอันตรายต่อสุขภาพครูก็ไม่ได้สูบ อ่ะครูถ้าเกิดผมลองสูบแล้วมันจะเป็นอะไรไหมอ่ะต้องไปลองสูบเอาเองนะครับ นะไม่ลองครับเสียเวลาทำมาหากินครูครับรู้ว่ามันหมุนทางไหนคือครูก็หมุนไปทางนั้นแล้วก็ทำให้งานมันจบไปหมดภารกิจแล้วครับ ไม่คิดจะมานั่งลองให้เสียเวลาว่าเอ๊ะถ้าเราหมุนย้อนมาแล้วมันจะตั้งได้ไหมนะไม่ทำครับ นั้นถ้าท่านอยากรู้ท่านไปลองทำเอาเอง ธรรมชาติของคนคือเดินหน้าตาอยู่ข้างหน้าเดินไปข้างหน้า ขนาดมีลูกตาบางคนใส่แว่นยังชนเลย ยังไปเตะนั่นโน่นนี่ ครูครับถ้าผมจะลองเดินถอยหลังจะเป็นอะไรไหมครูก็ไม่ลองเพราะถ้าพลาดมาล้มไปหัวฟาดพื้นมีแต่คนสมน้ำหน้า นะท่านก็ต้องไปลองเดินเองนะเดินถอยหลังว่าแล้วมันจะเป็นยังไงนั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับ แผ่นเหล็ก ก็ประกอบและใส่มาผิด นะครับ เสร็จแล้วนะครับอย่างที่ครูบอกไปว่า รถคันนี้ มันเป็นสตาร์ทเท้าอย่างเดียว นะครับไม่มีสตาร์ทมือ แล้วเป็นรถวิ่งคิว แล้ววิ่งคิวมาเนี่ยเป็นสิบกว่าปีด้วยรถคันนี้ เพราะฉะนั้นวันหนึ่งเนี่ยคุณสตาร์ทเท้าเนี่ยกี่ร้อยกี่พันครั้ง เวลาสตาร์ทคืออย่างนี้นะครับนี่สตาร์ทสตาร์ทแล้วมันก็จะเด้งกลับ สตาร์ทมันก็จะเด้งกลับ ดังนั้นเมื่อสตาร์ทมันมีแรงกดมันมีแรงกระทำจากไอเนี่ยคือรูที่แข้งกลมๆ ไอเนี่ยคือแกนสตาร์ทที่มันฟิตมันมีระยะคอนและพอดี พอใช้งานไปนานๆเข้าสตาร์ทปุ๊บมันมีแรงกดมันจะเอียงมันจะงัด ไอรูที่แข้งเนี่ยตัวเนี้ย มันก็จะต้องทำไมครับ ใหญ่ขึ้น ส่วนไอแกนสตาร์ทที่มาก่อนมันปกติมันเท่านี้มันก็จะเป็นยังไงครับเล็กลงมันสึก มันก็จะคอหรือรุนและเกิดการงัดกันขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาสตาร์ทเนี่ยไอเฟืองสตาร์ทเนี่ยมันก็จะขบกันไม่ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ คือบางทีเนี่ยมันฟุกมันขบกันอย่างเงี้ยปึ๊บสตาร์ทมันก็ไม่เป็นอะไร แต่บางครั้งเนี่ยเนื่องจากมันมันงัดงัดขัดขัดมันคอนมันสึก เฟืองสตาร์ทมันเกาะกันอยู่แค่นี้ตอนคุณเหยียบทีแรก พอคุณออกแรงกดเฟืองมันก็ลงไปขบปึ๊ก ก็จะรู้สึกว่าสะดุดเท้าหรือสะดุดตีนบ้าง อธิบายบอกอย่างชัดเจนครับแต่ไม่สบายใจ ไม่เป็นไรครับครูจัดให้ได้ครับเพราะนั้นถ้าอยากจะให้สบายใจอยากจะให้เงียบกริบทุกอย่างคือเปลี่ยนให้เรียบเลย นะฮะ เรื่องเปลี่ยนถนัดเลยครับ นะครูจะบอกคนมาซ่อมรถอยู่เสมอว่าบางอย่างมันมีเสียงจากการสึกหรอตามอายุการใช้งาน แต่ไม่ได้เป็นอันตรายต่อเครื่อง อย่าวิตกจริตกับมัน แต่บางอย่างมันเป็นเสียงที่เป็นอันตรายอันนั้นรีบซ่อม มักจะเป็นอะไรที่ตรงกันข้าม อะไรที่มีเสียงแต่ไม่เป็นอันตรายอยากจะเปลี่ยนอยากจะซ่อม แต่อันไหนที่มีเสียงและเป็นอันตรายเราให้ซ่อมแต่กลับไม่ซ่อม มันสวนทางกัน นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวเจ้าของรถขึ้นอยู่กับชาวบ้านลูกค้าที่มาซ่อม อ่าเดี๋ยวครูให้ไปดูอีกจุดหนึ่งฝั่งนู้นเดี๋ยวพี่ปุ้ยลากสายไปนิดนึง
อ่าครับ
อ่า เดี๋ยวรอพี่ปุ้ยแป๊บหนึ่ง
ครับอาจารย์
เนี่ยครับรถวิ่งคิวเป็นทุกคัน แล้วก็ไม่ได้เป็นเฉพาะยี่ห้อ Honda มันก็เป็นทุกยี่ห้อ เวลาใช้ใช้ไปเนี่ยไอ้ร่องสปายเนี่ยของเพลาสเตอร์หรือแกนสเตอร์เนี่ยมันจะสึก คือเราอาจจะเห็นไม่ชัดเดี๋ยวครูอธิบายอย่างนี้นะไอ้ร่องเนี่ยตรงสันเนี่ยสมมติว่าก่อนเนี่ยมันคือมีขนาดเท่านิ้วชี้ครู แต่คุณวิ่งคิวอ่ะคุณต้องใช้บรรทุกคนเนี่ย มันก็จะเกิดการกระชากวันหนึ่งเข้าเกียร์ออกตัวกี่พันกี่หมื่นกี่แสนครั้งต่อปี พอใช้ไปนานๆเข้าไอ้สันตรงเนี้ยไอ้ร่องสปายเนี่ย จากสันเนี่ยที่มันเคยเท่านิ้วก้อยครูเนี่ยมันก็จะเล็กลงจนเหลือโทษนิ้วชี้เล็กลงจนเหลือเท่ากับนิ้วก้อยคือมันเล็กและมันบางลง ไอ้สเตอร์พอใส่ไปปุ๊บสเตอร์มันก็จะทำไมครับคอนหรือลุนเยอะกว่าเดิม เวลาเราออกตัวก็จะมีเสียงแคก เวลาวิ่งไปพอผ่อนคันเร่งใช่ไหมมันย้อนกลับแรงกระทำมันย้อนกลับมันก็ทำไมครับแคก พอบิดคันเร่งมันก็แคก มันดังอยู่แล้วครับ มันคือเรื่องปกติ นะแต่ในกรณีที่เราจะผ่าเครื่องเนี่ยพอเราตรวจสอบแล้วเนี่ยตรงเนี้ยมันสึกเยอะมากเลยอันเนี้ยคือก็ต้องเปลี่ยน อันนี้คือไฟบังคับนะครับอันนี้คือเปลี่ยน นะเพราะฉะนั้นอยากจะฝากไว้ด้วยว่า นะครับ มันมีเสียงจากการทำงานจากการสึกหรอตามปกติ บางอย่างบางเรื่องต้องทำใจรับสภาพ แต่ถ้าจะให้เงียบกริบเลยนะครับเหมือนวันออกมาจากศูนย์เลยเนี่ยก็ไล่เปลี่ยนกันไปเลยทุกชิ้น นะจะใช้งบประมาณเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับ ยี่ห้อและก็รุ่น อย่างแข้งข้างขวาเนี่ย ที่เขาให้ครูไปเช็คเนี่ยเพราะว่าแข้งเนี่ยมันแตกมันร้าวแล้วเชื่อมมาแล้วเนี่ย เช็คราคามาแข้งเนี่ยราคาเบิกศูนย์เท่าไหร่พี่ปุ้ย สองพัน
สองพันกว่าบาท
สองพันกว่าบาทแข้งข้างขวา อันนี้เราพูดถึงราคาเต็มก่อนนะคนทั่วๆไปไปซื้อนะสองพันกว่าบาท กระเดื่องไอดีไอเสียมันเป็น part อะไหล่เดียวกันตัวละเจ็ดร้อยห้าสิบ กระเดื่องสองตัว
พันห้า
พันห้า แคมขายยกชุดไม่ขายแยกลูกปืนแคมอีกเท่าไหร่ พันเจ็ด
ประมาณ พันเจ็ด
พันเจ็ด เดี๋ยวเดี๋ยวครูไล่ฟังใหม่นะแคมพันเจ็ด กระเดื่องสองตัวพันห้า สามพันสอง แข้งอีกสองพัน
กว่าบาท
อ่าคิดเป็นเลขกลมๆสองพันห้าพันสอง เพลาสเตอร์อันนี้ก็หลักร้อย
ครับ
หาเครื่องค่าแรงค่าประเกันอะไรที่เพิ่งเปลี่ยนไปต้องเปลี่ยนใหม่หมดครูไม่เอามากลับมาใช้ซ้ำ นะฮะ เพราะฉะนั้นก็อย่าเป็นโรควิตกกังวลจนเกินเหตุ
แค่ห้าพันกว่าบาทแล้ว
นะ เดี๋ยวต่อจากนี้ไปนะครับเดี๋ยวก็จะให้พี่ปุ้ยกับพี่นพดลเนี่ยยกเครื่องลงมาแล้วเดี๋ยวจะทำการแยกแข้ง แล้วเดี๋ยวไปดูต่อว่าในเกียร์ ไม่รู้ว่ามีอะไรเสียหายหรือว่ามีห่อหมกอะไรอยู่ข้างในอีกหรือเปล่า นั้นฝากไว้ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณ ที่ท่านติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ นะขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ